คุณฝึกกล้ามเนื้อหลังแขนเท่าไหร่มันก็ไม่โตใช่ไหมครับ วันนี้เราจะมาบอก สาม ปัญหาสำคัญที่ทำให้กล้ามเนื้อหลังแขนของคุณเนี่ยไม่โตพร้อมวิธีแก้ที่ทำให้เห็นผลจริงครับ ข้อแรกเลยคือคุณอาจจะฝึกกล้ามเนื้อ Biceps เนี่ยเยอะเกินไปครับ และละเลยการฝึกกล้ามเนื้อ Triceps หลายคนมักโฟกัสแค่การ curl หรือว่าการงอแขน ซึ่งแน่นอนครับมันโดนกล้ามเนื้อ Biceps แต่ไม่ได้ให้ความสำคัญกับการฝึกหลังแขนเลย วิธีแก้นะครับคือ หนึ่ง ฝึกกล้ามเนื้อ Triceps อย่างน้อย สอง ท่า สอง เพิ่มการใช้ท่า compound เช่นท่า Close Grip Bench Press ที่ช่วยกระตุ้นกล้ามเนื้อ Triceps ให้ได้ครบทุกมัด และสองนะครับคือ Triceps Rope Push Down อย่าลืมว่ากล้ามเนื้อ Triceps เนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้แขนของเราเนี่ยดูใหญ่ขึ้น ปัญหาที่ สอง คือฝึกท่าไม่หลากหลายคำว่าไม่หลากหลายคือ คุณฝึกแต่กล้ามเนื้อเดิมๆซ้ำๆของกล้ามเนื้อ Triceps แต่คุณอย่าลืมว่า Triceps เนี่ยมันมีกล้ามเนื้ออยู่ สาม มัด คุณอาจจะฝึกแค่มัดเดียวเท่านั้นเอง เช่นถ้าเกิดว่าคุณเองเนี่ยเล่นท่า Triceps Rope Push Down กับท่า Tricep Kickback มันคือกล้ามเนื้อชิ้นเดียวกัน แต่คุณอย่าลืมว่าอีก สอง มัดมันยังไม่ได้ถูกกระตุ้นเลย ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยต้องการกระตุ้น long head คุณควรจะเล่นท่า dumbbell overhead extension และถ้าเกิดว่าคุณต้องการ lateral head คุณเล่น tricep rope push down ถ้าเกิดว่าคุณต้องการ middle head คุณเล่น close grip bench press ถ้าคุณฝึกครบทุกมัดเนี่ยกล้ามเนื้อ Triceps ของคุณเนี่ยจะดูสมดุลขึ้นและเต็มขึ้นครับ ปัญหาที่ สาม คุณใช้น้ำหนักเบาเกินไป ถ้าเกิดว่าคุณเนี่ยทำได้ถึง สิบห้า ครั้งขึ้นไปจนถึง ยี่สิบ ครั้งเนี่ยต่อ หนึ่งเซตแบบสบายๆ นั่นหมายความว่าคุณเองเนี่ยไม่ได้รับแรงต้านที่เพียงพอเพื่อทำให้กล้ามเนื้อเนี่ยเกิดการเติบโตครับ คุณต้องใช้ progressive overload คือเลือกน้ำหนักที่ทำให้ได้อยู่ในช่วง แปดถึงสิบสอง ครั้งต่อ หนึ่ง เซต และครั้งสุดท้ายเนี่ยคุณต้องยกแทบจะไม่ไหวแล้ว แบบนี้แหละครับคือน้ำหนักที่พอดีที่จะกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อได้ และลองใช้เทคนิค drop set ในเซตสุดท้ายนะครับเพื่อเพิ่มความเข้มข้นให้กับกล้ามเนื้อของคุณ ลองทำตามแล้วคุณจะเห็นผลลัพธ์ที่แตกต่างแน่นอนครับ